สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ อยู่ในช่วงนะคะ การรีวิวของเล่นนั่นเองวันนี้นะคะ พี่ก็ได้นะคะ ตัวการ์ตูนนะคะ หรือว่าของเล่นนะคะ มาใหม่นั่นเองเป็นจระเข้นะคะ สีดำนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ซื้อมานานแล้วนะคะนี่เอามาไว้ให้น้องๆดูนะคะว่าตัวใหม่กับตัวเก่านะคะ แตกต่างกันยังไงนี่ ตัวนี้นี่ค่ะฉันซื้อมาใหม่เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะถอดได้นะคะ นี่ให้น้องๆดูก่อน ตัวนี้ก็ถอดได้นะคะ เป็นหางนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ข้างกล่องนะคะ เขาก็เขียนไว้ยังไงเอ่ย มีไฟนะคะ นี่แล้วก็มีเสียงนะคะ ใน Shopee หรือว่า Lazada หรือร้านขายของเล่นนะคะ ก็มีขายทั่วไป อันนี้นะคะ พี่ก็เลือกเป็นสีดำนะคะ มา มันจะมีอยู่สองสีนะคะ สีนี้กับสีนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ Crocodile นะคะ นี่ค่ะ มีไฟ มีไฟตรงนี้นะคะ เดินได้นะคะ มีเสียงออกตรงนี้ ใส่ถ่านด้านล่างนะคะ เป็นถ่าน เอ เอ สามก้อนนั่นเองนะคะ พี่ก็ได้ใส่ถ่านไว้แล้วแหละ นี่ เพื่อเป็นการรวดเร็วนะ เอามาให้น้องๆดู นี่ค่ะ ใส่ถ่านแบบนี้เลยค่ะ สามก้อนนะคะ นี่ อืม แล้วก็เปิดปิดด้านล่างตรงนี้ค่ะ อ้าว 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 อ่ะ โอเค อ้าว ยัง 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 นะคะ นี่ หางก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ งอๆมานิดนึง น่ารักจังเลย แล้วก็นี่ค่ะ ประกอบนะคะ ใน ใน ในกล่องเขาก็จะออกมาให้แบบนี้นะคะ เราก็จะมาประกอบเองนะคะ นี่ค่ะ ประกอบไม่ยากเลยค่ะน้องๆ อ่ะ โอ้โห นี่มันสายเองนะคะ พี่ไม่ได้ทำมือใดๆเลยนะคะ นี่นี่ค่ะ มีไฟ แล้วก็มีเสียงตรงนี้นะคะ ดูท่าจะเดินเร็วด้วยค่ะน้องๆสวยงามเหมือนกันนะคะเนี่ยน้องๆ แล้วก็มีไฟตรงนี้นะคะ นี่ ถือว่าโอเคเลยค่ะ น่าเล่นเลยทีเดียวนะคะ นี่หางเสียงร้องนะคะ เสียงดังดีค่ะน้องๆ แล้วก็เดี๋ยวมาดูจระเข้ตัวเก่าของเรานะคะ อ๋อ เสียงร้องแบบนึงเลยนะคะ นี่ โอเค ตัวก็ประมาณนี้นะคะ หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ